ขอร้องละ
ขอร้องละฆาตกรมันมาคู่ด้วยทุกคน ก็สำหรับวันนี้ครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกมฆาตกรสุดโหดนะครับซึ่งตอนนี้คือฆาตกรเล่นได้2คนนะครับกับฝูงควายอีก8ตัวนะครับซึ่งการที่มีฆาตกร2คนแล้วบัฟฆาตกรมามันเหมือนกับว่าตรงนี้มันคือโรงเชือดนะฮะก็คือตอนนี้เราจะเข้าไปเล่นในโหมดนี้กันนะครับ แผนนั่นคือเมเกตจุกพีจุก
โอเคตามนั้นนะ
แล้วกูออก
ใช่
คือมี8เครื่องถูกปะเราก็แค่ ซ่อมคนละเครื่อง เราก็ได้
เออ
โอ้
8เครื่องแล้วถูก ปะ
no hope ด่านนี้
<laughs> มึงอย่าพูดอย่างนั้นดีเราก็แค่ซ่อมคนละเครื่องเนี่ยเดินไปซ่อมคนละเครื่องเลย
เฮ้ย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 
อย่าลุมซ่อมเครื่องเดียวกันเดินไปซ่อมคนละเครื่อง
โอ้ยพับจีอยู่กู
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกรี๊ดคล้ายๆกับเนส
Nurse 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 เสียงกรี๊ดนี้ Nurse
ไม่เป็นไรมันเลือกไม่ถูกหรอกว่าเหยื่อคนไหนคือแบบตัวที่มันเลือก
คือต้องระวังไอ้พวก Nurse นะ
มันเล่นเก่งใช่ไหม
มันเรียนใส่เลยเหรอ
มาละพุ่งมา
เฮ้ย มันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมีคนเจ็บให้คนเดียวอยู่กระจอก กูซ่อมไม่หยุดอ่ะกูซ่อมไม่หยุดอ่ะเก่งจริงก็มาดิ
ลาก เอากูมาแล้ว
อย่ามานั่งเนียนพี่พีออกไปไปหาเครื่องอื่น
ถือว่ากูซ่อมด้วยแล้วกันตรงนี้
แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ มีใครเห็นไหมดูเห็นไหมมันเรียกคนไม่ถูกคนมันยัวเยี้ยคนมันยัวเยี้ยดูดิ นี่ได้มาอยู่นี่อยู่นี่
ขอบคุณพี่พีมากที่มานั่งเฉยๆจนเครื่องซ่อมเสร็จ เพิ่มบัฟ
เฮ้ย มองเห็นด้วยเหรอ มาดิ มาดิ
ทีมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ยมันไม่ได้เล่นด้วยกันเหรอ
อยู่กูอยู่กู ฮึบมาดิเก่งจริงก็มาดิเนิร์ดอะ
สองเครื่องแล้วอะทำไมพีตอนนี้อ่อนจังเลย
เฮ้
คนเราเก่งนี่
ยเฮ้ยมาดิเก่งจริงก็มาดิ
แต่คนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เก่งจริงก็มาดิ เก่งจริงก็มาดิครับ ฮึบโห
เดี๋ยวแรกเลยอะอย่าไปช่วยมันนะ
จังหวะนี้ ฮึบ
ไม่คือจริงๆอะอยู่ในตู้แล้วก็ทำเป็นพูดตรงเนี้ย
ไป วิ่งผ่านกูวิ่งผ่านกูวิ่งผ่านกูไปดี
มันพูดไปอย่างนั้นแหละมันอยู่ในตู้
เออคืออยู่ในตู้แล้วทำเป็นเนียนพูดเนี่ย อันนี้คือเดินเจอในตู้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห ทุกคน
อ้าว
อ้าว
อ้าว 18
กูบอกเลยว่าผีไปขี้หรือว่า
ปาร์ตี้มุสลิมเลยเดี๋ยวอย่างงี้
มันหมายความว่าอะไรวะ
หมายความว่าเลย
นั่นเองมันหมายความว่าอะไรสรุปคือมีตัวเดียวใช่ไหมผีอย่างนี้เราก็ลุมผีอะดิ มาเลยน้องคือถ้าคนคนเดียวแล้วผีหนึ่งไอ้คน8คนแล้วผีหนึ่งตัวผีก็โดนลุมหรือวะ
แป้งนี่แหละคือโหมดที่ควรมีเป็น8-1เลย
เฮ้ยเหมือนผีจะวาร์ปมาตรงนี้หนึ่ง และจังหวะนี้ถามว่าแคร์ไหมอ่ะ
แล้วกูจู
นั่งปั่นเนี่ย ไอ้กูปั่นรัวๆเลย
โคตรแฟร์
โคตรมันเลย <laughs> ใครทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
นั่งถูโทเทมอยู่
<laughs> ไม่ถูหัวกะโหลกทำไม
3 2 1
โอ้โห
เกมนี้ผีไม่เป็นงานว่ะพี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ดีไม่เป็น มาดิมาดิทางนี้ทางนี้กูรับเองกูรับเอง
เปิดประตูซ้ายเลยมันไล่
เป็นไงอะพี่กูรับเอง
คุมเปิดประตูซ้ายอยู่ประตูซ้ายเปิด
โอ้แล้วกูแตก
ประตูซ้ายเปิดประตูซ้ายเปิด
แล้วกูแตก ประตูซ้ายแล้วซ้ายคือตรงไหนอะ
โอเค
คือใครตายแล้วกับกระจอกเลยปะ
เอาควันวืดควันวืด
เฮ้ยแล้วมันจะมาจุกกลับมาทำไม โอ้โห
ใครตายกระจอกอะ
เฮียแล้วกูตายด้วย
กูไม่รู้อะใครตายตอนนี้เป็นกระจอกอะ
เอาไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่แล้วจะวนกลับมาทำไม
เออ
อ๋อ <laughs> ไปแล้ว
อ้าว <laughs> ตีเราต้องไปช่วยว่ะเบเกต
เฮ้ยสบายสบาย
ไหนวะอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่ตรงประตูเลย
ใช่
เออไทยเกิดตรงอยู่ตรงประตูเลยไทยมาฮิวก่อนดิ
ไกล ไกลจากประตู
โอเคโอเคโอเค เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
เฝ้าศพกูเฝ้าศพกู
เดี๋ยวนะแล้วมันเฝ้าศพไอ้เหี้ยผีเนี่ยนะ
มันเอาอย่างน้อยไปสักคนหนึ่ง
โอเค
แต่แล้วกูลุกเลยนะ
ได้ได้
ได้
ต้องเป็นคน
แต่แล้ว
ไป
ไปแต่
กูเด้งเลย
เจอกันโอเคปะ
เราควรไปเปิดประตูในหลายประตูกันปะวะ
มันมีแค่สอง
มันมี4ประตูไปเกตเอ้ย3เลย 3 ประตูเออมี3 ประตู
อะไรผม เห็นแค่สอง ผมประตูวิพีมเปิดไหมหรือว่าไม่เปิด
จะเปิดอยู่แล้ว
น่าจะยังนะ มันอยู่
เฮ้ยใครมันจะชุบกูเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้โหแล้วกูล่วงไอ้เหี้ยทำไมมาทำกับกูอย่างนี้วะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
แทบจะรอผีได้ก่อนอ้าวล่วงด
เปิดประตูไอ้มีคนเปิดประตูอยู่ข้างหลังพี่
ี
ผมเปิดประตูอยู่เปิดประตู
ไอ้เหี้ยแม่งคนแม่งกันหมดไอ้ทุกพวกเราก็จะตายกันหมดเลย
กันละนาวเลย
เฮ้ยมึงฮิวตัวเองมาได้ฮิวตัวเองไป
เอ้ยแต่ว่าแล้วก็ล้มใหม่
กู เห็นมึงอยู่แต่กูไม่รู้จะทำยังไงกับมึงมันมองมึงเรื่อยๆไอ้ผีเนี่ยคานเข้าประตู
เราต้องไปมึงต้องไป recover คนอื่นเว้ย
ไม่มึงต้องคานเข้าประตูเนี่ยมึงก็ต้องคานเข้าประตูกูอยู่ใกล้มึงมากเห็นไหม มันจะได้แบกมึง <laughs> ทำไมเป็นจ้องมึงอย่างวะเพื่อน
อ๋อแล้วกูคานออกไงเอาดีแน่จริงก็
เออ
อุ้มกูดี
เอ
พี่ไปเดินพี่ไปเดินเหยียบเอาไว้เลยพี่เจมส์โดนได้ฮิตหนึ่ง
อ
มาชุบ
เออ มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปโน่นแล้วเด็
ได้แล้ว โอ้ยเกิดที่เดียวกัน3คนอย่างนี้มันโดนขนาดแยกเงาดิ
อะไรอย่างงี้ช่วยดิ
มาละกู
ช่วยดิ 3คน
รอเฉิดฉายมาละ
โดนกูแยกเงา
โดนเสียบพื้นแน่นอนพี่เจมส์
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เฮียนี่ใครอ่ะไอ้เฮียนี่ใครอ่ะ
เวลาจะหมด เวลาจะหมดละ
อะไรช่วยโยคนอีสานไม่ทิ้งกันปะ
ไป ทางนี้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 นี่
ตะคุณเนรคุณเลยไง
อ้าว
เอ
ตรงนั้นมีประตูเหรอพี่
อออก ใช่ไหมซ้ายมือเป็นประตูใช่ปะซ้ายมีซ้ายมือซ้ายมีนี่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 
ไม่มีดิ ไม่มีดิ อ๋อนึกว่าไม่มีรีบออกเลยพี่เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ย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 
เฮ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด
จะโดนเสียบครับข้าวละ
ไปแล้วกูไปแล้ว
คนอีสานโดนเสียบ
อุ้ยได้อยู
โอ้ย
กูไม่
่
เออ
เข้าใจเว้ยว่า8-1จะมีโอกาสตื่นเต้นได้ยังไงวะมันเป็นไปได้ยังไงวะมันเป็นไปได้ยังไงวะ
นี่ไงโอเค ขอแบบกูรอดอะโอเคปะกูอยากไปแจ้งตำรวจ เฮ้ยกูเกิดใกล้เครื่องเลย
กูแจ้งให้แล้วเมื่อกี้
สถานบำบัดคนบ้า
โอ้ย พี่เจมส์เราอยู่ด้วยกันวะพี่
จริงเหรอไอ้นี่คือมึงใช่ไหมเนี่ย
มันมีแค่
ไปผมเอง
แต่ว่ามันมีแค่ได้
ไอ้นั่งแบบนี่คือมึง
ตรงผมก็อีสานอะเสื้อก็อีสานอะ
เนาะ
จริงแต่ถ้ามันได้ยินมันมาพี่จะเข้าตู้แดงเลยโอเคปะ
ไอ้โอเคตู้แดงตำรวจอะนะ
ตัวขวาหนึ่งอะ
ตัวปลาขวานอีกแล้ว
ตัวหนึ่งไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเราเห็นฆาตกรระยะไกลด้วยว่ะ
ไอ
ใช่
อีกตัวถ้าไม่ใช่ปองแปงก็ วางกับดัก
โอเค
มันฮือฮือใกล้เราพี่
เอ้ย ยัง
จังแล้วไปคนแรกหมายความว่าอะไรวะ
อ๋อเห็นแล้ว
ใจเย็นเย็นดีใจเย็นด
อ๋อแล้วกูไปไกลปู
ี แม่ง
ตัวหนึ่ง Trapper เหรอถ้าเดินแปลกๆ Trapper เอ้ย Trapper ระวังระวัง
เฮ้ย
มันวางเพื่อนี่ไงวางกับดัก
เออ
เอาแล้วกูช่วยเร็วไง กูรู้ว่ามึงจะโดน
เฮียฟาสชาร์จว่ะพี่
ไอ้กาก
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้กระจอก
โอเคพี่มึงนำกูเลยโอเคปะมึงแบบเป็นตัวจุก
เจม
ใครอะไร อย่าเพิ่งรีบดีพี่อย่าเพิ่งแพนิค
ดูพื้นดีๆนะผมว่าอีกตัวนึงน่าจะตัววางกับดัก
มึงว่ามันจะมาเปิดตู้กูไหม
ไปละ
ไม่เปิดล็อกไอ้ตู้อะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยมันวางกับดักอยู่แถวกู
ไกลปู
โอเคตัวอีกตัววางกับดักจริงด้วยระวัง
อุ้ยฆาตกรตัวกูสองคนเชียแล้ว
เฮียมันอยู่กับกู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 
เชียแล้ว ใช่เออ
เจนพี่เจนเจน
โอเคไปละ พวกกระจอกพวกที่แบบวางกับดักเพื่อนกูเดี๋ยวกูจะแก้กับดักเองโอเคปะ
อ่า
แก้ด้วยการเหยียบเลยแก้ด้วย
<laughs> ปลดซีไปเกณฑ์ไม่ได้โง่ขนาดนั้น
<laughs>
นี่เสียงดังเมาะได้ยินเสียงชัดปะ
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน
เสร็จแล้ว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 
ดังบอเลย
ดังเมาะ ทุกคนคือกูอยากได้ฮิวมากเลยเฮ้ยตัวนี้มีกล่องด้วย เอวตัวนี้ขออนุญาตสำรวจ
เย้
นำเลยไอ้ตัวนี้มีใครโดนไล่บ้างเปล่าวะ
ลองสัก8 คนเครื่องหนึ่งไหมได้ปะ
มันได้แค่สี่มันได้สูงสุดแค่สาม
<laughs>
เอ้ยฆาตกรดูแบบดูไม่เป็นงานเลยว่ะ
เออ
มันเป็นนะเว้ยมันโซนกูยับเลยเนี่ย
เล่นเป็นสบายสบายแบบเกต
เฮ้ยเหลือสี่เครื่องแล้วเหลือสี่เครื่องแล้ว
ไอพีแต่ก่อนมันจุกแบบ2 ชั่วโมงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้เพื่อนอยู่ใกล้กูเป็นฮีโร่ทุกคน
ตามนั้น
กูมาละ กูคือพระเอกว่ะเฮ้ยใครอยู่ใกล้กูแล้วกูวิ่งไหววะ
เฮ้ย โอ้ นี่ไงเชี่ยเอ้ยกูไม่กูมาผิดด้าน อ้าวกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
เฮียเครื่องเดียวช่วยกันส้มดี
ช่วยด้วย
ไกลอยู่ไกลอยู่ตรงมึงอะ
ด้วยเพื่อน โห กูแม่งโง่จัดช็อตเมื่อกี้
ไหวเปล่า ไหวเปล่า
ช่วยด้วย
เพราะเราทีมเวิร์กอยู่ทำเล่น
คือตอนนี้มันเหลือเครื่องเดียวจริงๆเว้ย มันก็เลยแบบฆาตกรมันโซนอยู่เครื่องเดียวเลย ทำไงดีวะ
มันน่ามีสี่เครื่องหนึ่งผมว่ามันไม่น่าจะเหลือเครื่องเดียวเครื่องเดียวจริง
อยู่อีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึงอยู่แถวๆเนี้ยอยู่ตรงกูเลยอีกเครื่องนึงอ่ะ
เฮ้ยมันถีบอะแล้วมันกำลังเดินมาหากูแล้วอะมันวางกับดักด้วยอะ มันวางกับดักตรงไม้จุกอะ
แปลงสิทธิ์จานแดงมาช่วยกูอะ
เฮ้ย
ของจริงอ่ะคนเนี้ย
กูแบบกูจะมาช่วยเพื่อนอะ ให้มันรู้ซะบ้างว่ากูอะดังเพี้ยเป็นไง ร้องร้องร้อง
โอ้
อ๋อโอเค
ทำเพี้ยอะไรวะ
ผมโดนกับดัก
โอ้ยใครมัน <laughs> ใครมันเต็มไปหมดเลยไอพี่มึ
ผมโดนกับดักผมโดนกับดัก คือ
งจะซ่อมยัง
Help
กูซ่อมอยู่
Help me
ซ่อมอยู่ปะ
ซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
น่าคนอยู่ใกล้ๆผมไม่ไกลมาก
ไม่ไหววะ
โอ้ยซอยซอยข่อยแน่
แล้วกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยเชี่ยกูต้องไปช่วยวะกูต้องไปช่วยเพื่อนวะ
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
มาละมาเอามาละ
แล้วเบเกตอะเบเกตต้องหลบเลยนะเบเกตห้ามตาย
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
นี่คำสั่ง
เสียนะ
<laughs> สั่งเฉยๆจะเสียทำเหี้ยอะไรเรา
เอาคำสั่งเสีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบเกตเบเกต
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูที
<laughs> ไอ้มึงยังเหลืออีกรอบไม่ใช่หรอ
กูไปแล้วบ๊ายบาย ลาก่อนเจม
โอ้ยพี่ไปอยู่นู่นน่ะใครก็ได้ซ่อมอีกเครื่องหนึ่งที
เอาแล้ว
อ้าว
โอ้โหแล้วมันยากตรงเครื่องสุดท้ายนี่เอง
แม่ง หันษาเลยเจอ Trapper กับเครื่องสุดท้าย
คือพอไม่มีใครแบบอยากจะไปซ่อมอะคือความชิบหายมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ซ่อมดิเมื่อกี้กูซ่อมอยู่
เฮ้ยแต่ ผมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อยู่ตรงไหนอะกูไม่รู้
ลองหาดู
ลองหาดู กูซ่อมอยู่เมื่อกี้
จะบอกได้ไงมันไม่มี minimap นะ
อยู่ในบ้าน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 
อ๋อนี่บ้านในบ้านในบ้าน
อยู่ในกระต๊อบ
อ๋องั้นก็3 เครื่องเลยดิเหลือตั้ง3เครื่อง
โอ้ในบ้านจริงด้วยในบ้านจริงด้วย
สี่เครื่องไอ้สี่คนสี่คนสี่คนแป๊บเดียวเสร็จสี่คนแป๊บเดียวเสร็จ
อยู่
ลุม
go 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 go
ไอพี่มึงซ่อนเลยนะโอเคปะ
เฮ้ยผมโดนย้ายผมโดนย้ายผมโดนย้าย
ย้ายอะไรวะ
ไม่รู้อะผมโดนแขวนอยู่แล้วโดนย้ายเฉยเลย
ไอ้เหี้ยใครเข้าเครื่องก่อนวะ
เออกูเห็นอะ
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาหน้าไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
ใครซ่อมอยู่อะ ใครซ่อมอยู่อะ help please help please
ไม่ไงทำไมตรงนี้ ด้วย
Holy shit
แม่งมันเก่งอะ
เออ
เอาเหี้ยเบเกตแม่งโดนโอ้
มันนี่มัน
my god
ลืมไป ว่ามี Trapper
โอ้ยมันเล่นกูแล้วไหนดี
บ๊ายบาย
โอ้
ลืม
help
มันล่าเหยื่อว่ะมันล่าเหยื่อ
ไปว่ามี Trapper หน้าต่างพี่ประจำ
help
เอา
ครบละมึงครบละ
โอ้ย
โอ้
อ้อ
เฮ้ยรู้ได้ยังไงว่ากูเจ็บอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย
เสียงร้องเสียงร้องเสียงร้อง
<laughs>
เจอคนใส่หูฟังเลย <laughs> มีเสียงร้อง
เฮ้ยมาจริงไฟดราก้อนยังอยู่
ใครมีคนช่วยอยู่แค่อย่างเดียว ไม่มีใครซ่อมเลยนะตอนนี้ศูนย์เลยแบบทุกคนต่างคนต่างเดินมาเลย
โอ้
กลับมาละ <laughs> โมโหด้วยความแค้น
น่ากลัวว่ะคือถ้าเราไม่ลุมซ่อมจริงๆเลยคือไม่มีทางเลยเว้ยที่แบบจะนั่นน่ะ
มันเล่นเป็นนะพีพีเอตัวแท็ปเปอร์
ไม่เป็นไรพี่ไปได้ทั้งวันอะ
เฮีย สเกลแม่งโกงจริง
มันชอบหลอกแบบทำเป็นมองไม่เห็น
แต่จริงๆแล้วมันมองไม่เห็นใช่ไหม
ความจริงมันเห็น <laughs> มันเล่นเป็น มันเล่นแบบ high skill play
นี่ไง
โดนแล้วกูโดนของดี
ไอ้หลอกที่ว่ามันแบบนี้แหละ
กูโดนของดี
<laughs> มันแค่ทำเป็นไม่เห็นนี่เลย
อ๋อกูไปแล้วไม่ได้เล่นเลย <laughs> กูไม่ได้เล่นเลย
<laughs>
อ้าวกูตายแล้วบ๊ายบาย
ตายหมดเลยอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เหลือพี่เจมเหลือพี่เจมละ ถ้าพี่เจมออกก็แบบชนะ อ้าวแพ้แล้วแพ้
โดนของ
โอเค
โดนของดี
เราชนะแล้วโอเคปะ
เสียงดัง
แพ้
ฟังชัด
อ้าวไม่โดนอยู่เป้านิ่งปาไม่โดน
มันจะมา หัว ช่วยด้วยดิ
เป้านิ่งปาไม่โดน
เฮ้ยแพ้ได้ไงวะเราต้อง8 คนเลยนะ
กูไปแล้วทุกคน
ไม่มีใครซ่อมอ่ะต่างคนต่างกลัว
อุ้ยด่านสว่างเอาแล้วเราเกิดด้วยกันนะดิ
หาพรมแดง
เปิดมาก็ลุมถึงเลย
งั้นมึงก็ไปกันเลย
อ้าว
เปิดมาก็ลุมถึงเลยดิ
กูไปหาจุดอ่อนผีก่อน
คือถ้าได้ยินเสียงผีมาคือหลบไปนะโอเคปะนั่งนั่งนอน
โอเค
ผีมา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 
นอน ไม่ใช่เดี๋ยวกูไม่ใช่เดี๋ยวกู
ฝั่งเราซ่อมระเบิดอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ถ้ายังไม่มีใครโดนตีอย่าปล่อยมือ
อย่าปล่อยมือนะอย่าปล่อยมือนะ
ต่อให้มันมาก็ห้ามปล่อยมือ
ได้เลยไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยมือ
มึงพูด
ห้ามปล่อย
อะไรวะ
มึงอยู่กันคนละที่เลยมึงคุยกัน
ห้ามปล่อย
โอเคไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่
ห้ามปล่อย
ห้ามปล่อย
ปล่อยไม่ปล่อย
ห้ามปล่อย
ไม่
ห้ามปล่อย
ห้ามปล่อย
ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ห้ามปล่อย
โอเค มาดิ
จนกว่าจะมีคนโดนตีห้ามปล่อย
มาดิ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
นี่ เฮ้ยมันง้างมันง้างมันง้าง
เฮ้ย เจอของ
มันง้างมันง้างอุ้ยมันมาคู่อ่ะ โอ้โห
เฮ้ยพี่เจมส์ของม่วงของม่วง
อะไร แป๊บแป๊บแป๊บกูซ่อมอยู่
อยู่ในกางเกงพี่หัวม่วง
ของม่วงไอ้เฮียนี่ใคร ไม่ใช่กูยา
โอ้ ได้ของดีเมืองสุพรรณบุรีมาละ
เดี๋ยวนะคือกูรู้สึกว่าผีมันวิ่งเร็วขึ้นปะวะ ใช่ไหม
เป็นไปได้
ใช่ไหมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นจริงๆเว้ย
กลางวันไงมองเห็นชัด
โอ้โหเราไม่ซ่อมกันเลยเหรอวะ
<coughs> มีใครอยู่ใกล้เบเกตปะ
ซ้อมผมซ้อมอยู่ใจเย็น
ไม่มี ทุกคนอยู่คนละฟากกับผมหมดเลย
โอเค
แล้วมันก็กำลังจะมา warp ผมอีกรอบเอาไม่แล้วมันไปแล้ว
ซ่อมเสร็จเครื่องหนึ่งแล้ว
เย้ยพี่แม่ง อุ้ยเราอยู่ตรงนี้โหไม่ได้ มันมี perk แบบไม่ได้ยินเสียงด้วยอะ โอ้โห
หาย
เออมันแบบหัวใจไม่ดังเลยเว้ยพี่ Holy shit ไม่มีคนไปช่วยเบเกตเลยอะ
ไม่ตัว อ๋อตัว hunter หัวใจมันแค่แบบนี้
<laughs>
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันมาไปเกตมันมามันง้างมาแล้ว
นี่มึงเองใช่ไหม แล้วไหนกูอะกูอยู่ไหนเจม
ไปเกต
โหฝั่งเราแม่งไม่แบบวิ่งพลาดเลยเหลือ
โอ้โห
ยืนนิ่งยังจะปาไม่โดน
คนเดียว
ไอ้ มัน โอ้ยก็ซวยดิ
โอ้ย โอ้ยพี่โอ้ยอย่าจับตรงนั้นพี่เจมส์
ไปด้วย
ยืนศาสตร์ยืนนิ่งให้ฆ่ายังปาไม่โดนอยู่
ไอ้ไทยกูว่าไม่ไหว
มันมา
เครื่องอยู่
เหลืออีกแค่2 เครื่อง
ผมเฟส2แล้วพี่ช่วยด้วย
เจอมันอยู่ไหนวะ
แค่ไปพี่วะ
เฮ้ย และกูไง
อย่าจู
ดูไว้ไอ้น้อง ดูไว้ไอ้น้องกูเองฮึบ เฮ้ย
มันรู้
รู้ดิ
ทำเป็นโดนแต่ไม่โดน อ้าว
ฮะ
มันรู้
เสียงร้องเพลงมันต้องใกล้แค่ไหน
ร้องแล้ว
ฮ่า
ถึงจะได้ยิน
ว้า
อี <laughs> กลางหัว
ฮ่า
ไม่เป็นไรพี่เฟสสอง
เฮ้ย
ยิงได้อยู่
มีคนดูกูข้างๆเลยพวกมึงใครก็ได้มาช่วยกูที ไอ้เฮียมึงยืนหาพ่อมึง3 คนนะมึงช่วยกูก่อน
พี่มันทำมากัน
ได้อยู่ได้อยู่
ใครมันย่องอยู่วะ
โอ้2 รุม 1อะ
เฮ้ยโอ้พี่
โอ้แล้วกูรอดไงแล้วกูรอดแล้วกูจุกแล้วกูจุก
พี่ 2 รุม 1
ดูจุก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 
กูลากใส่เพื่อนด้วย แล้วกูลากใส่
ไอพียังได้อยู่ไอพียังได้อยู่
ชึบชึบ ได้อยู่ได้อยู่กูจะ
ตีลังกา
แม่งมันสองตัวสองตัว
โอ้โห
แม่
อ้าว2 รุม 1อีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
แล้วกูเพิ่งลงมาเหี้ยไปแล้วกูลาก่อนบ๊ายบาย
ไอ้แล้วไม่มีใครซ่อมเลยเหรอ
ไม่มี
ต้องห่วงฉัน
ใครซ่อมเลย ซ่อมเลยพี่เจมส์มันอยู่ไกลมาก
โอ้ย มันมาไปเยอะ
มันแต่มันเป็นลุมเพื่อนอยู่นะตอนนี้
ใช่หรอ
มันไล่เพื่อนอยู่ใช่ตอนมัน
เมื่อกี้มันลุมผมอยู่อะ
ไม่
ไล่พี่อยู่
พี่มองอยู่ตรงนั้นนั่นคือมันมาหาพี่นะ
What ไม่
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ผมไปมันลุมเพื่อนตอนนี้
อ๋อเหรอ
ตรงผมเครื่องครึ่งหลอดแล้วนะตรงผมอะ
โอ้โห
เจมเรายังชนะได้เจมเอาเลย
โอ้โห โอ้โห แม่มึงดี
เจมเอาเลยโชว์
อ้าว เฮ้ยเรา
2 ชั่วโมงอ่ะวิชาที่ฝึกมา
เบื่อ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 
ร้องแล้วเห็นไหมน่ะ โอ้เจมข้างหลัง
อ้าวมาแล้ว2 รุม 1
เฮ้ยพวกนี้มันไม่เหลือแยกกันเลยอ่ะ ซัดแบบซัดเป็นคู่อ่ะเจมเอาไปแพ็คคู่เลยไหม
อย่างน้อยก็เอาสักคนละมันเห็นพี่เจมส์เนาะ
มันยักษ์คู่อะ
<laughs>
หอบแอบ บ้ากู
อัตราการชนะ 100%
2 รุม 1
ไปแล้วไม่ไหวว่ะจริงๆ โอกาสชนะไม่มีเลยอะ
เฮ้ยมีคนใช้กุญแจ มีคนใช้กุญแจ
ไอ้นี่แม่งอยู่ในตู้จะดีคาบินบนหัว
มีทีมเหมือนมีภาระอยู่อ่ะถ้ามันไม่ช่วยกันซ่อมคือไม่มีโอกาสชนะเลยครับนะก็ไว้เจอกันนะครับสำหรับใน
ดูทีมดิ
คิดว่ากูรู้
เกม Dead by Daylight ในวันนี้ก็รักทุกคนเช่นเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวหาเกมอะไรมาอัดขำๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับรักคุณผู้ชมมากๆนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะรักผมกันนานๆเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เออที่แม่งกลัว